อืม
ตัวผมสกปรกอยู่นะ
เดือนนี้ได้คุยกับถงเจเหรินบ้างไหมคะ
คุยสิ แต่ก็คุยแค่เรื่องงานเท่านั้น
ข้ออ้าง
ไม่ใช่ข้ออ้างนะ
งั้นก่อนหน้านี้พวกคุณ
ไม่เคย
รู้เหรอว่าจะถามอะไร
รู้สิ
ต่อไปก็ห้ามนะ
<laughs> ต่อไปก็ไม่มีหรอก
กับใครก็ห้ามทั้งนั้นน่ะ
กับใครก็ไม่มีทั้งนั้นแหละ
<laughs> อืมอืมถ้าฉันจากไปก่อนแล้วก็ คุณก็ลำบากหน่อยนะ ชาติหน้าฉันจะชดเชยให้
ชดเชยอะไร
เป็นภรรยาไง ถ้าชาติหน้าทำได้ดีก็มีชาติต่อไป <laughs> ฉันรู้ว่าคุณมันสสารนิยมไม่ยอมรับปากฉัน
ผมรับปากครับ
อีกทีสิ
ผมรับปากครับ
给你我平平淡淡的等待和守候，
<laughs>
给你我轰轰烈烈的渴望和温柔，
อื ม อืม
给你我百转千回的喜乐和忧愁，
นอนแบบนี้
给你我微不足道所有的所有。
จะพลิกตัวลำบากหรือเปล่านะ
อืมอย่าดึงผมฉันสิ
iQIYI iQIYI。